พบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับ เดี๋ยว เราพาไปดูยำแซ่บๆนะครับ นี่มาดูยำไข่แมงดาเลยเห็นไหมนี่ ที่เด็ดทางร้านโอ้โหแน่นๆเลยแน่นเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ แน่นมากเลย
นี่เป็นไงไข่ไม่มีมันเลยนะครับ นี่เป็นไงนี่ นี่ลูกค้าสั่งกี่ตัวครับเจ๊ สามตัวนี่เป็นไง
จะกินตัวเดียวแต่สั่งเพิ่มอีก
โอ้จะกินนี่ลูกค้าบอก อร่อยไหมครับ ลูกค้าสวัสดีครับ
อร่อยจ้า
อร่อยเนาะที่แรกลูกค้าบอกจะกินตัวเดียวนี่ เล่นสามเลยครับ
จ้าสามตัวเลย
โอ้ยขอบคุณนะครับ อร่อยไหมครับแมงดาร้านนี้
อร่อยจ้า
อร่อยนี่การันตีจากลูกค้านะดูไข่แมง
รอบที่แล้วห้าตัว
รอบที่แล้วห้าตัวเห็นไหมเนี่ย
กินคนเดียว
บอกแล้วการันตีความแซ่บนะครับ ไข่แมงดาร้านนี้
ช่วยโพสต์ขาย
ยูทูบ ยูทูบ
เออ ไข่แน่นมาก
นี่ นี่ นี่การันตีจากลูกค้าไข่แน่นมากนะครับ ที่แรกลูกค้าบอกจะมากินตัวเดียว ฟาดไปสามเลยเป็นไงเห็นไหมเนี่ยไข่จุกๆ นี่เป็นไงเป็นไง
แน่สองตัวแล้วเนี่ย
มีสองตัวล้นกล่องนะจุกๆเลยนะ ไม่มีกั๊กนะให้กันทั้งตัวนะ ฟักยังไส้นะ แต่ขี้ไม่ให้นะครับ เมา นี่เป็นไง การันตีจากลูกค้าเลยครับ ไข่แมงดา แน่นมากครับ
ไหนอะ ดารา
นี่ดูดูขาไก่ขาใหญ่ๆเลยนี่เป็นไงเป็นไงน่ากินไหมน่ากินไหม
จ้าเชิญเลยค่ะ
นี่ไข่แมงดาไปแล้ว
เออ ยำปลาแซลมอน
มีค่ะ
มีครับยำแซลมอนครับ นี่นะให้กันทั้งตัวนะ ลูกค้าบอกติดใจนะครับมากินรอบที่แล้วกินไปห้าตัว รอบนี้มาอีกสามตัว
แน่นมากค่ะ
แน่นเปี้ยนะครับสดต้มกันใหม่ๆทุกวันนะครับ
ตั้งใจจะซื้อรอบประตูครั้ง
ลูกลูก
เนี่ยค่ะ
นี่สวยๆเป็นไงไปแล้ว ลูกค้าบอกตั้งใจจะซื้อรอบละตัวนะครับไม่เห็นไข่แล้วอดใจไม่ไหวนะครับนี่ไปแล้วนี่ สามตัวนะครับ นี่นี่นี่ลูกค้าโชว์เลยเป็นไงขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเรามารวมกลับบ้านแต่เรามา
อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เราอัปเดตร้านยำเจเปิ้ลมาให้ดูตลอดนะครับ นี่นี่จับเครื่องเร็วมากเจ๊เราเร็วมาก
จ้าส่งเลยค่ะ
ท่านยำจดได้เลยจ้า
อันนี้
ยำไข่แมงดาขายยังไง
ค่ะตัวละแปด
ชุดละแปดสิบครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแบบนี้นะ
ได้ค่ะได้ค่ะน่ากินใช่ไหม
เห็นแล้วนะ
<laughs> เปลี่ยนเป็นไข่แมงดานี่เป็นไงเห็นแล้วน่ากินลูกค้าบอก นี่นะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ได้ค่ะพี่ยำมาม่ารวมมิตรเผ็ดน้อยหนึ่ง
มาม่ามาแล้วนะมาม่า นี่มาม่ามาแล้ว ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ ยำแซ่บๆกันนะครับไข่แมงดาต้มสดใหม่ทุกวันนะครับการันตีได้เลยนะครับ ต้มเองกับมือเลยนะครับ
ขนมดอกจอกไหมครับถุงละยี่สิบบาททำเองใหม่
จ้า ของพี่มีอะไรบ้างคะ
ยำแซลมอน
ของแซลมอนค่ะไม่ไง
ครับเดี๋ยวกลับมาก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
นี่ยำมาม่ายำมาม่านะหกสิบบาทนะครับ
จอกค่ะ
มาม่านี่หกสิบบาทนะ จุกๆนะเหมือนเดิมจุกๆ
ตำปูปลาร้าเหรอใช่
นี่มาม่ามาแล้วดูล้นถุงไหม เจ๊แบบไม่ห่วงเครื่องนะครับ หกสิบบาทนะ นี่ไปแล้ว ยำมาม่าหกสิบบาทนะเดี๋ยวเราพาไปดูเมนูก่อนนะครับ
มาม่ารวมมิตรเผ็ดน้อยค่ะ
นี่เมนูร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับ ส้มตำสตาร์ทที่ห้าสิบบาทนะครับยำสตาร์ทที่หกสิบบาทครับ ดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูวัตถุดิบนะครับ นี่วัตถุดิบทางร้านนี้เป็นไงเป็นไง นี่แซลมอนเนื้อฉ่ำๆเลยไข่ปูนี่ หอยนางรมนะปูอัด นี่ไข่ปลาลิเซียวหมึกไข่หมึกไข่ นี่ นี่ลูกค้าประจำมาอีกแล้วนะมาม่าสามห่อนะคนนี้นี่นี่ นี่ปูม้าปูดำ แมงดานะแมงดาจะหมดแล้วนะเหลือไม่เยอะนะ ทางเรามี GrabFood ด้วยนะครับใครไม่อยากออกบ้านสั่งทาง GrabFood ได้นะครับเขตตัวเมืองชลบุรีนะ นี่เราพาไปดูไปดูกัน นี่ตอนนี้ที่ร้านรับคนละครึ่งแล้วนะมีคนละครึ่งนะ นี่อย่าลืมเลยคนละครึ่งร้านเรามีแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูเจเปิ้ลยำต่อนะครับ อืมอย่าลืม มะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ คนตำก็ตำนะคนยำก็ยำนี่มือตำนะครับนี่น้องตะวันสุดสวยตะวัน ค่ะ นี่เป็นไง คนยำก็ยำคนตำก็ตำนะครับถ้าเจทั้งตำทั้งยำนี่เอาไม่อยู่นะครับไม่ทันลูกค้า ตอนนี้ถ่ายทอดวิทยายุทธให้น้องตะวันไปแล้วนะครับส้มตำ อร่อยเหมือนเดิมนะครับ
อันนี้ยำหมูยอนะคะ
นี่ยำหมูยอหกสิบบาทนี่
เป็นหมูยอมังกรนะคะ
เป็นหมูยอมังกรหมูยออย่างดีนะครับ จดได้เลยนะครับลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ใส่ถุงใส่กล่องบอกเจ๊ได้นะครับนี่ใส่กล่องยำหมูยอนะ
ค่ะ
นี่หกสิบบาทกล่องไม่คิดเงินเพิ่มนะครับ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับลูกค้านี่ เรามาดูยำมาม่าอีกแล้วนะครับหกสิบบาทนะครับ ยำกันรัวๆบอกแล้ว นี่ให้เครื่องกันไม่ยั้งนะไม่ยั้งนะดูเจ๊จับเครื่องเป็นไง ไม่มีนับชิ้นนะครับ พอใจใส่ได้ไหนใส่เลยนะครับเจ๊เรา อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ คอยอัปเดตร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์มาให้ดูตลอดนะครับ ดู ดูดูดูเห็ดเห็ด นี่เราให้ดูเห็ดนะครับ ใครชอบกินสามเห็ดก็มีนะครับสี่เห็ดก็มี
แป๊บหนึ่งค่ะ น้ำหมูยอใส่หมูสับได้แล้วค่ะ
นี่มาดูยำมาม่าต่อนะครับ ปักได้เลยครับปักที่หลักเลยครับ
ร้อยยี่สิบค่ะ
นี่รับกันไปแล้วขายกันรัวๆนะ ยำกันรัวๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ คอยอัปเดตร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์มาให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่ยำมาม่าร้อนๆเลยนะนี่เป็นไงลวกกันมาสุกๆเลยนะครับ นี่ชอบกินดุกกินชอบกินดิบกินสุกบอกได้นะครับเจ๊เราจัดให้นะครับ
ตะวันจะขอกล่องใบหนึ่งค่ะ
นี่ใส่กล่องอีกแล้วเป็นไงกล่องไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะ
เอาของวางกล่องให้หน่อย
นี่ยำมาม่ามาแล้วยำมาม่าหกสิบบาทไปแล้วนะครับ ของพี่ยำแซลมอน เดี๋ยวเรามาดูต่อไปยำอะไรเจ๊
ยำไข่แมงดานะคะ
มาอีกแล้วไข่แมงดาเห็นไหมบอกแล้วใครมาก็ไม่พลาดนะครับ ยำไข่แมงดาแปดสิบบาทนะครับ ขายดีครับเมนูนี้ที่ร้าน พระเอกของร้านเลยนะครับ ขาดไม่ได้นะครับยำไข่แมงดานะครับ ใครมาก็ต้องมาลองลองแล้วก็ติดใจนะครับนี่เดี๋ยวมาดูไข่กัน มาดูไข่เป็นไงเป็นไงแน่นไหมเปี้ยไม่มีมันเลยนะครับนี่เป็นไง
ค่ะ ไข่ไม่ตรงนั้น
ไข่เม็ดใหญ่ๆเลยนะ ยังไงแมงดาออกไปหลายชุดแล้วนะวันนี้มาช้าหมดนะ นี่เดี๋ยวมาดูไข่ดูไข่ อืมเป็นแผ่นเลยนี่ เป็นว่าอะไร
อะไรวะ บอกก็มีกันมากัน อะไรกับเราอีกอะ เออแต่น่าจะใช้คำพูดนี้กับเทศบาล จะมาอะไร ก็ลมก็มาจอด
นะไข่แมงดาโดนน้ำยำแซ่บๆเข้าไปนี่นะนี่นะ นี่เป็นไงเป็นไงแปดสิบบาท นี่บอกแล้วใครมาก็ต้องมาลองนะครับ แถมลองแล้วติดใจนะครับรอบเหมือนพี่เมื่อกี้นะครับ
ยำมาม่ายำไข่แมงดาค่ะ
ว่าจะมากินวันละตัวนะครับ
เผ็ดไหมคะ
มา มาแต่ละรอบเจอแน่นๆเข้าไปอดใจไม่ไหวนะ งวดที่แล้วเอาไปห้าตัวงวดนี้กินสามตัว บอกแล้วกินแล้วติดใจ
นี่ค่ะ
ลูกค้ารับไปแล้วไข่แมงดา อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยครับเดี๋ยวเราพามาดูเมนูนี้เมนูสุดท้ายนะครับ เมนูยำปลาแซลมอนแปดหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใส่น้ำปลาร้าก็ได้ไม่ใส่ก็อร่อยนะครับ ใส่ก็แซ่บไม่ใส่ก็อร่อย นี่นะยำปลาแซลมอนเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวดูเนื้อปลาแซลมอน นี่เนื้อสวยๆฉ่ำๆนี่ นี่เป็นไงเป็นไงเปิดแล้ว นี่นะไปแล้วไปแล้ว หยิบกันไม่ยั้งอ่ะ นี่นะยำปลาแซลมอน
ค่ะเนี่ยเนื้อเนื้อจะใส่นะ
ครับผม ชิ้นใหญ่ๆเต็มคำเลยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เราจะคอยอัปเดตร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์มาให้ดูนะครับ
ค่ะมีร้อยหนึ่งค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับนี่ป้ายนี้เลยนี่ ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์มะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ